ทำไมลีโอเนล เมสซี่ปฏิเสธทุกข้อเสนอแล้วย้ายไปเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่อเมริกา เราจะไปอธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับก่อนอื่นต้องอธิบายนะครับว่าพอเมสซี่เนี่ยหมดสัญญากับเปแอสเชครับเขามีทางเลือกหลายทางครับ ทางแรกก็คือย้ายไปเล่นที่ซาอุที่จะได้รับเงิน 600 ล้านยูโรต่อปี ซึ่งเป็นตัวเลขสถิติโลกครับแต่เมสซี่เนี่ยไม่เอาครับเพราะว่าครอบครัวไม่แฮปปี้ที่ต้องไปอยู่ในอาหรับคือไม่ชินกับวัฒนธรรมครับทางเลือก 2 ก็คือย้ายกลับบาร์เซโลนาแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยบาร์ซ่าเนี่ยต้องใช้เวลาครับในการขายนักเตะบางคนเพื่อให้มี salary cap มากพอจะจ้างเมสซี่ได้ครับซึ่งเมสซี่เนี่ยไม่แฮปปี้เพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยดูไม่ชัดเจนสักทีว่าจะเอายังไงครับนั่นทำให้เขาเริ่มพิจารณาทางเลือกที่ 3 นั่นก็คือสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับแน่นอนว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเต็งในตอนแรก แต่เมื่อหักลบเหตุผลดีๆ นี่เป็น choice ที่ไม่เลวเลยของเมสซี่ครับข้อแรกเนี่ยสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ตั้งอยู่ที่รัฐฟลอริดาครับรัฐที่มีคนพูดภาษาสเปนเยอะมากทำให้ครอบครัวของเมสซี่น่าจะใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายและก็มีความสุขคือน่าจะแฮปปี้กว่าการไปอยู่อาหรับนะครับที่ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทั้งหมดแน่ๆครับข้อ 2 ก็คือเรื่องของฟุตบอลนั้นเมสซี่เนี่ยคว้าแชมป์ทุกอย่างในยุโรปมาหมดแล้วครับตอนนี้เขาแค่รู้สึกว่าอยากจะเล่นบอลให้สนุกทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ต้องไปเครียดเหมือนกับปีๆที่ผ่านมาครับในขณะที่ฟุตบอลยุโรปเนี่ยนักเตะมักจะถูกคาดหวังให้ได้แชมป์เสมอนะครับแต่ว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนี่ยจะไม่ได้ต้องการว่าคุณต้องได้แชมป์สถานเดียวขนาดนั้นครับอย่างตอนซลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยมาเล่นที่ MLS ครับเขาก็ไม่ได้แชมป์นะครับแต่ว่าแฟนบอลก็ชื่นชมเป็นปกติไม่มีมาโห่ใส่แบบที่เมสซี่เคยได้รับกับเปแอสเชครับฟุตบอลที่เบาลงครับทำให้เขาเนี่ยจะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น แล้วก็ได้สร้างฐานแฟนกลุ่มใหม่ๆที่สหรัฐด้วยนะครับดังนั้นการย้ายมา MLS ก็ดูจะมีความสมเหตุสมผลมากกับเมสซี่ในช่วงเวลานี้ครับอีกเหตุผลหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันแน่นอนก็คือเรื่องของรายได้ครับคือโอเคแหละว่าค่าเหนื่อยเพียวๆที่เมสซี่ได้รับที่อเมริกาเนี่ยไม่เท่ากับการไปเล่นที่ลีกซาอุแน่นอนนะครับแต่ความน่าสนใจก็คือฝั่ง MLS เนี่ยเห็นว่านี่คือโอกาสทองที่จะทำให้ตลาดของฟุตบอลสหรัฐเนี่ยเติบโตและก็ได้รับความสนใจในวงกว้างลองคิดดูนะครับว่าเมสซี่เนี่ยย้ายไปเล่นแบบนี้คนดูบอลที่สหรัฐจะเพิ่มอีกเยอะแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับจึงพร้อมจะช่วยอินเตอร์ไมอามี่ในการการันตีรายได้ให้เมสซี่ 3 ทางครับทางแรกเนี่ยก็คือให้เงินส่วนแบ่งรายได้จากการถ่ายทอดสดของ MLS ครับที่ได้รับทุกปีจาก Apple TV แบ่งให้เมสซี่ด้วยครับทางที่2เนี่ยก็คือแบ่งรายได้สปอนเซอร์ครับที่ทุกปีเนี่ยเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์จะได้รับจาก Adidas ครับซึ่งเป็น Official Partner แบ่งส่วนหนึ่งให้เมสซี่ครับและข้อ 3 ก็คือมอบสิทธิ์ในการซื้อสโมสรฟุตบอลเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดอนาคตเนี่ยเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มีการขยายลีกออกไปนะครับนี่คือสัญญาแบบเดียวที่เดวิดเบคแฮมเคยได้รับจาก MLS ครับตอนที่เขาตัดสินใจย้ายมา LA Galaxy ซึ่งเบคแฮมเนี่ยก็ใช้สิทธิ์นั้นเอามาสร้างทีมอินเตอร์ไมอามี่นั่นเองครับแปลว่าอนาคตเนี่ยเมสซี่อาจจะกลายเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลของตัวเองก็ได้ครับดังนั้นเนี่ยการย้ายไปสหรัฐคือการปูทางอนาคตของตัวเอง สร้างธุรกิจเตรียมไว้ล่วงหน้าหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดครับจากเหตุผลทั้งหมดเนี่ยทำให้ลีโอเนลเมสซี่นะครับตอบรับข้อเสนอของอินเตอร์ไมอามี่และเตรียมย้ายมาเล่นที่สหรัฐอเมริกาครับเป็นการสร้างตำนานบทใหม่ของตัวเองเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับได้นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกทำให้ลีกเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นแน่นอนครับส่วนเมสซี่ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเช่นกันครับนี่คือ win-win situation นะครับส่วนคำถามว่าเมสซี่เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนในลีกที่สหรัฐอเมริกาเดี๋ยวเราก็คงจะได้คำตอบในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับ